คือตอนนี้ boarding time แล้วทุกคน แต่เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง วันนี้นะคะอองก็ยังอยู่ที่บ้านของอองที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ใกล้ถึงวันที่อองจะต้องกลับไปนอร์เวย์แล้วทุกคนเศร้าใจมากๆเลยรู้สึกแบบว่าไม่อยากกลับไปเลยอะกำลังสนุก
คือแบบอยู่ที่บ้านสนุกนะคะอยู่กับครอบครัวทำนู่นทำนี่ด้วยกันไปไหนเราก็ไปด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันคืออองเป็นคนที่ติดครอบครัวมากๆคือไปไหนก็จะไปแต่กับครอบครัวนะคะก็ถามว่ามีเพื่อนไหมมีนะคะแล้วก็เพื่อนสนิทของอองอะที่แบบสนิทสนิทสนิทเลยอะก็คือเขาจะอยู่ต่างประเทศกันแต่งงานแล้วก็มีสามีแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศกันอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
แก้มอาจจะตุยๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ น้ำหนักขึ้นมาตั้งแต่กลับมาเมืองไทย น้ำหนักขึ้นมา 7 กิโลแล้วนะคะ ทุกคนสังเกตดูได้จากหน้าของอองคือบวมมาก
แต่ไม่เป็นไรค่ะกลับไปถึงนอร์เวย์แล้วเราค่อยลดตอนนี้ก็คือเรามาเที่ยวเมืองไทยเนาะเรามา enjoy เรามาใช้ชีวิตเรามาหาครอบครัวคือเรากินทุกอย่างที่เราแบบอยากกินนะคะเรากินทุกอย่างเลยเพราะว่าอยู่ที่ต่างประเทศทุกคนคงรู้ดีเนาะเวลาเราอยู่ต่างประเทศอะเราเปิดดูเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยเห็นเพื่อนกินนู่นกินนี่อุ้ยอันนี้ฉันก็อยากกินอันนั้นฉันก็อยากกินคือแบบอยู่ต่างประเทศมันลำบากนะคะทุกคนเพราะว่าไหนจะหาของกินยากลำบากไหนต้องมานั่งทำเองอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ interior นะคะก็คือแบบว่า
ของนะคะที่เราจะเอามาทำมันก็ไม่ได้อะมันไม่เหมือนเมืองไทยอะคือกินที่เมืองไทยอะ มันจะ ดีกว่าแล้วก็ คือสะดวกสบายอะเมืองไทยตื่นเช้าขึ้นมาก็คือขับรถไปเลยฉันจะไปกินร้านนี้คือแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ราคาถูกนะคะที่นู่นแพงนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวตามองไปเลยค่ะว่าองจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะแก้มตุ๋ยมากทุกคน อ๋อไม่เป็นไร กินก่อนเดี๋ยวค่อยลดค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะทุกคนตามองมาเลยค่ะ ที่เชียงรายในตัวเมืองเชียงรายนะคะเรานัดกันไว้ที่ตัวเมืองเชียงรายตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง ร้านนี้นะคะทุกคนที่เราจะมาเป็นครั้งแรกเลยที่ออกมาที่นี่แต่ดูในรีวิวแล้วคือดีข้างในร่มรื่นมากทุกคน นี่นะคะคือไกด์สาวของเราเดินไปเลยค่ะคนสวยเข้าไปข้างในนี่ค่ะพี่อันดาค่ะ โหบรรยากาศคือดีอ่ะ เค้กช็อกโกแลตนะคะแล้วก็บราวนี่แอลมอนด์ ข้าวหมกไก่ เดี๋ยวรอสปาเกตตี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะไปต่อร้านต่อไปกันเลยค่ะก็ร้านนี้นะคะบรรยากาศร่มรื่นน่านั่งมากเลยนะคะใครที่มาเชียงรายก็อย่าลืมแวะมานะคะ ค่ะทุกคนเราก็มาต่อกันที่น้ำตกขุนกรจังหวัดเชียงรายค่ะน้ำตกขุนกรนะคะเราก็จะมานั่งทานข้าวทานส้มตำแล้วก็ เอาเท้าหย่อนน้ำแบบนั้นทุกคนคือบรรยากาศดีมากอองไม่เคยมาเลยนะคะครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ออกมานั่งชิวๆแบบนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มาที่ร้านอุ๋งอิงเราจะมานั่งริมน้ำแบบนี้นะคะคืออาหารราคาดีมากเลย อันนี้ใส่อะไรอีก ดีมาก บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ใครที่มาเชียงรายนะคะ อย่าลืมแวะมานะคะ ตำส้ม ตัวนี้แบบนี้นะ ตอนนี้นั่งชิลมาก ทานข้าวเสร็จนะคะ ก็นั่งชิลๆนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆทุกคน ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแต่วันที่อองมานะคะ ดอกไม้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ ก็มันจะเข้าช่วงเดือนเมษาแล้วเนาะมันก็ดอกไม้เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้ว แต่ก็สวยนะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ วิวบนดอย ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ คือดี แนะนำเลยค่ะทุกคน ที่ดอยแม่มอนนะคะ จังหวัดเชียงราย ตอนนี้เรากำลังจะลงจากดอยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ลงมาจากบนดอยแล้วเราก็จะมาทานข้าวที่ร้านชีวิตธรรมดาค่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านโปรดของอองแล้วอองก็มาบ่อยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ก็ เคยรีวิวไปแล้ว เคยผ่านแวบๆผ่านเค้กถ่ายเค้กถ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าข้างในอ่ะจะมีเค้กอร่อยมากเค้กช็อกโกแลตใครที่มาต้องมาลองเค้กช็อกโกแลตนะคะ คืออร่อยมากๆดีมากๆเลยค่ะ ทุกคน อะไรคะ สวัสดีค่ะคุณค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในร้าน ตามหลานสาวไปเลยค่ะ เดี๋ยวหลานสาวจะโชว์ข้างในซิอุ้ยเค้กช็อกโกแลตน้องหมดยังเนี่ย โอ้เค้กหมดเยอะมาก โอ้ my god มีสตรอเบอรี่ด้วย โต๊ะของเรานะคะ จะเป็นมุมนี้คือน่ารักมากทุกคน
นะคะทุกคนก็เป็นเมนูอาหารนะคะอยากบอกว่าที่นี่อาหารอร่อยมากๆเลยอาหารดีนะคะแล้วก็เป็นร้านที่ได้รับความนิยมมากๆของจังหวัดเชียงรายใครที่มาเชียงรายแล้วนะคะต้องมาทานร้านนี้นะคะชีวิตธรรมดาถ้ามาแล้วไม่ทานร้านนี้แสดงว่ามาไม่ถึงเชียงรายนะคะ
ของหวานนะคะ ทุกคนแครมบูเรค่ะ น่าทานมากท่านเชียงรายค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็พบกับอองเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอองก็จะพาทุกคนมากินชาบูชิกันนะคะ
ก็เราจะมากินชาบูชิที่เชียงรายนะคะที่เซ็นทรัลเชียงรายค่ะนี่ก็ใกล้ถึงวันที่เราจะต้องกลับไปนอร์เวย์แล้วก็จะพาครอบครัวนะคะมาทานข้าว
นั่งรอโต๊ะค่ะ รอโต๊ะที่จะเข้าไปนั่งทานข้าวข้างในแล้วก็นั่งเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์บาร์นะคะ จะได้มีหม้อใครหม้อมันไม่กินหม้อเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดใช่ไหมคะเราก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัว วันนี้ที่เรามาคนน้อยนะคะ ดีมากๆเลย น่าทานมากๆเลยทุกคนกลับมาไทยเราก็ต้องกินให้คุ้มนะคะ ทุกคน happy มีความสุข ต่อด้วยไอศครีมนะคะ ไอศครีม ชาเขียวแล้วก็ช็อกโกแลต และแตงโมค่ะ กินข้าวเราต้องกินหวานล้างปากนะคะ ทุกคนเราก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไปหาซื้อขนมแล้วก็ของกินนะคะ ก็กินส่งท้ายกินก่อนกลับ เราก็ต้องกินให้เต็มที่นะคะ อยากกินอะไรก็กินค่ะ อยากทำอะไรก็ทำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อขนมกันนะคะ น้ำหนักขึ้นมาดูดิ ดูแก้มดูเหนียง เราก็มาซื้อขนมต่อนะคะ ที่ร้านผึ้งน้อย ร้านนี้เป็นร้านโปรดของอองเลย ขนมอร่อยมากทุกคน เซ็นทรัลเชียงรายของกินแน่นมากทุกคน นี่โซนกาดหลวงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรน่าสนใจมั่ง คือเราต้องกินทุเรียนนะทุกคน คือมันดีมาก
ไม่มีเศษตังค์เลยเหรอ
ค่ะ แม่มีไหมอ่ะ
อองมานะคือแบบกินให้เต็มที่อองกินแบบเต็มที่มากทุกคนน้ำหนักขึ้นมาทุเรียนนี่คือแบบกินแบบกิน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 บ่อยมากแล้วก็กินทุกอย่างที่อยากกินนะคะของหวานขนมชาไข่มุกก็กินทุกวัน
เรามาแล้วเราต้องมีความสุขนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่อองจะกลับแล้วนะคะ
เอามือปิดกางเกงในไว้แป๊บนึง ของ <laughs> เยอะมากทุกคนนี่นะก็ต้องแบบอันนี้กระเป๋าสะพายขึ้นนะคะ2ใบแล้วก็ของกินของใช้นะคะคือแบบแน่นมากทุกคนวันนี้จะกลับนอร์เวย์แล้วนะ
กิน MK ก่อนกลับนอร์เวย์กันนะคะ มาพี่ฮอต happy ไหมครับ ก็ดราม่ากันไปแล้วหนึ่งรอบร้องไห้กันไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ อาหารของเรามาแล้วนะคะ ลองหนังไหมไก่อร่อยมากเอาไหม Chicken เมื่อกี้ก็รู้สึกว่าแบบ พอใกล้ถึงวันที่เราจะต้องกลับจริงๆแล้วก็ ร้องไห้นะคะทุกคน คิดถึง ครอบครัวนะคะ กระเป๋าเสริมของอองนะคะทุกคน ก็มีแต่ขนมของกินนะคะ ใครที่อยู่ต่างประเทศจะเข้าใจดีว่า เราต้องพกอะไรไปมั่ง ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่อง ไทยสมายแล้วนะคะ
With the special safety instruction to wear mask at all times during flight. Thank you and have a good night.
ถึงแบงคอกแล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวจะรีบลงไป เช็คอินนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาแค่2ชั่วโมง ก่อนที่อองจะนั่งเครื่องต่อไปที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าทุกคน อองมีเวลาแค่2ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปเช็คอิน ไม่รู้จะตกเครื่องหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะทันไหมเนี่ยทุกคนเหลือเวลาแค่1 ชั่วโมงครึ่งนะ ตอนนี้ไม่มีคนแล้วนะคะ คือออมเป็นคนท้ายๆเลยทุกคน คือเขาเช็คอินกันไปหมดแล้ว ตายแล้ว เมื่อกี้นะน้ำหนักกระเป๋าเกินนะคะ ทุกคนก็ได้ย้ายจากกระเป๋าใหญ่มาใส่กระเป๋าเล็ก Oh my god จะเป็นลมทุกคน เดี๋ยวรอลุ้นกันจะทันเครื่องไหมเนี่ย E5 E5 ฝั่งนี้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  Oh my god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  คือตอนนี้boarding time แล้วทุกคน แต่เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย น้ำก็ยังไม่ได้อาบฟันก็ยังไม่ได้แปรงชุดก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคือ ตายฉันต้องตายแน่ๆ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องรีบแล้ว เดี๋ยวต้องรีบแล้วแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวอัปเดตค่ะทุกคนก็ทันนะคะ มาทันพอดี คือมาทันตอนที่เขากำลัง boarding พอดีนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้คือวิ่งจนเหงื่อแตกไปหมดแล้วนะคะ วิ่งจนแบบว่า คือชุดหน้าชุดกันนงกันหนาวไม่ต้องใส่กันแล้ว คือมันร้อนมากตอนเนี้ย อยากบอกว่าอยากใส่บิกินี่ค่ะ ตอนนี้อองก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ คือแบบคนเยอะมาก เมื่อกี้ก็วิ่งไปล้างหน้าแปรงฟันมานะคะ ก็หน้าสด เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ ผัดไทยนะคะ แล้วก็พาสต้าสลัด ของหวานก็จะเป็นบราวนี่ค่ะ โค้กถึงอัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะทุกคน คนเมื่อกี้นะ ตอนที่ตรวจเช็คกระเป๋าใช่ไหมนี่อองก็มีกระเป๋าใบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของกินขนมนะคะ อะไรพวกนี้แล้วก็มีน้ำปูอยู่ด้วยทุกคนแล้วทีเนี้ย
เขาก็เช็คกระเป๋าแล้วเขาก็ถามว่ามันคืออะไรคือมันเหม็นมากมันคือน้ำปูคืออองก็แบบว่าเออจะตอบว่าไงดีวะก็บอก Thai ingredient แล้วเขาก็แบบโอเคแล้วเขาก็เช็คนะคะแต่ก็ผ่านเข้ามาได้อย่างปลอดภัยนะคะน้ำปูอองผ่านเข้ามาได้ค่ะคือแบบเซ็งมากเลยไปไหนก็ต้องมีน้ำปูนะก็เลยแบบเออนะก็ไม่มันไม่ใช่ของเหลวนะน้ำปูอะมันจะคล้ายๆกะปินะคะแต่ว่ามันจะเหม็นกว่ากะปิเหม็นพอๆกับกะปิเลยทุกคนเออคิดสภาพแล้วถ้าเปิดออกมานะแล้วฝรั่งต่อแถวกันเต็มอะคือแบบฉันไม่มีหน้าจะไปไว้ที่ไหนแล้วคนไทยพกอะไรไม่รู้เหม็นเข้าประเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอตัวแปรงฟันก่อนนะคะทุกคนเมื่อกี้ก็แปรงแล้วแหละบนเครื่องบินแต่ว่าก็อยากแปรงอีกรอบนะคะเพราะอองต้องอยู่สนามบินเพื่อที่จะต่อเครื่องกลับนอร์เวย์นะคะตอน
บ่ายโมง ตอนนี้เพิ่งจะ7 โมงนะคะ ก็รอไปยาวๆเลยค่ะ เจอที่นั่งที่จะทำงานแล้วทุกคน นั่งตรงนี้ดีกว่า ไม่มีคนเลย โล่งสบายขณะที่นั่งรอเครื่องนะคะ ทุกคน ตอนนี้อองก็มานั่งตัดต่อคลิปนะคะ ก็ทำงานค่ะ ตัดต่อคลิปไปฝากทุกคน เพราะไหนๆก็รอเครื่องยาวๆอยู่แล้ว กี้อองก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะ คือหนาวมาก นั่งๆอยู่แล้วหนาว ตอนนี้ก็จะมาหาอะไรทานค่ะ อยากกินอะไรเผ็ดๆอ่ะ แล้วก็ตามหาร้านอะไรที่มันเผ็ดๆก็มาเจอร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านขายซูชิ แต่เราไม่รู้ว่ามีอะไรเผ็ดๆบ้างเดี๋ยวจะลองถามเขาดูสิว่ามีอะไรเผ็ดๆมั่ง อองสั่งเป็นราเมงไปนะคะ แล้วก็โค้กเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าจะอร่อยหรือเปล่า อยากกินอะไรร้อนๆเผ็ดๆอ่ะทุกคนดูจากสภาพดิมันต้องกินอะไรร้อนๆเผ็ดๆเมื่อกี้ก็สั่งไปแล้วเดี๋ยวจะขอพริกเขาเพิ่ม ไม่รู้ว่าเขามีพริกหรือเปล่าอยากได้พริก คือแบบตอนนี้ร่างกายต้องการอะไรเผ็ดๆนะคะ เดี๋ยวรอดูอาหารกันค่ะทุกคน ซุปมาแล้วทุกคนใหญ่มาก ดูจากมือนะ โคตรของโคตรจะใหญ่ เมื่อกี้ขอพริกเขาไปได้แล้วนะ ซอสพริก เผ็ดได้ใจมาก บีบไปเยอะๆเลยจ้า นี่ค่อยยังชั่วนะทุกคนมีสีแดงขึ้นมาหน่อย คือเมื่อกี้อ่ะจืดมากเลย ตอนนี้ก็ใส่โซยาซอสไปแล้วก็ใส่พริกศรีราชาเข้าไปคือรสชาติโอเคมากนะทุกคนตอนนี้กินหมดแล้ว เข้าประเทศนอร์เวย์นี่คือเดินทางกลับเข้าง่ายมากๆเลยนะ ไม่ได้ตรวจเอกสารไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่พาสปอร์ตนะคะ จบเลยค่ะ ก็ ผ่านเข้ามาได้เลย คือง่ายนะคะ ง่ายกว่าตอนออกนะคะ ขาออกนี่ยาก เอกสารนู่นนี่นั่นนะคะ ตอนกลับเข้ามา ไม่ต้องตรวจโควิด ไม่ต้องอะไรเลยอะ่ะ คือเข้าง่ายมากตอนนี้นะคะทุกคน ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่บนเครื่องแล้ว จะบินกลับนอร์เวย์แล้วนะ หลังจากที่มา ถึงอัมสเตอร์ดัมเมื่อเช้าตอน6:50นะคะ ตอนนี้ก็ กี่โมงละบ่ายสามจะบ่ายสามแล้วนะคะบ่ายสองครึ่ง ก็ ขึ้นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ดูหน้าตานะคะ
เหนื่อยมาก เหลือเวลาเดี๋ยวก็ไปถึงบ้านแล้วนะทุกคนอีกไม่นานนะคะก็ไปถึงบ้านประมาณ4 โมง 5 โมงนะคะไปถึงที่สนามบินที่ออนซุน4 โมง 5 โมงนะคะประมาณนั้นประมาณ5 โมงแล้วก็ตอนนี้สามีก็ขับรถมารอรับแล้วคือดันดีใจมากนะคะที่อองกลับบ้านแต่อองเสียใจเพราะว่ายังเที่ยวยังสนุกอยู่เลย2 เดือนที่เมืองไทยนะคะสำหรับอองอะอองคิดว่ามันน้อยเกินไปสำหรับเราอะคือเราแบบคิดถึงบ้านเนาะเราอยากกลับไปบ้านอะไรอย่างเงี้ยพอได้ไปอยู่2 เดือนเต็มๆรู้สึกแบบดีใจสุดๆไปเลย
Please adjust. ตอนนี้ถึงนอร์เวย์แล้วนะคะทุกคน ตัดภาพมาที่นอร์เวย์นะคะ คือหิมะเยอะมากแล้วหนาวมากทุกคน อยู่ที่อัมสเตอร์ดัมไม่มีหิมะเลย แต่พอมานอร์เวย์ทุกคนดู ปกคลุมขาวไปด้วยหิมะนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คุณสามีก็มารับนะคะ อู้หนาวมาก ตอนนี้คุณสามีก็มารับพร้อมกับดอกไม้ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวอองต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้อองด้วยนะคะ บ๊ายบาย